เพียวบุ๋มบิ๋ม ลัดฟ้าสู่ตุรกี ร่วมทีมซาริเย่ ลุยศึกเตอร์กิชลีก เพียวอัจฉราพร คงยศและบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี สองกำลังหลัก ตบยางลูกสาวไทย ลัดฟ้าตุรกี ร่วมสโมสรซาริเย่ ทำศึกเตอร์กิชลีก ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 แล้ว ความเคลื่อนไหว นักตบลูกยางสาวไทย ล่าสุด เพียวอัจฉราพร คงยศ และบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี สองกำลังหลักทีมชาติ ออกเดินทางไปยังประเทศตุรกีเพื่อร่วมสโมสรซาริเย่ ในการแข่งขันเตอร์กิชวอลเลย์บอลลีก ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ทั้งนี้อัจฉราพรและชัชชุอรย้ายไปเล่นลีกประเทศตุรกี ตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว 2021 ถึง 2022 และพาทีมจบการแข่งขันในอันดับที่ 11 ของลีกตุรกีจากทั้งหมด 14 ทีม พาทีมรอดตกชั้น และหลังจากจบภารกิจกับสโมสร ทั้งคู่เดินทางกลับมารับใช้ทีมชาติในการแข่งขันตลอดฤดูกาล 2022 ก่อนที่ซาริเย่ต้นสังกัดของทั้งคู่จะประกาศไปตั้งแต่ช่วงซีซั่นที่แล้วว่าสองดาวตบสาวไทยจะยังคงอยู่ร่วมทีมในฤดูกาลหน้า โดยอัจฉราพรทำแต้มรวมไปแล้วทั้งฤดูกาล 348 คะแนน ด้านชัชชุอร โมกศรีทำไปได้ทั้งหมด 290 คะแนน สำหรับซาริเย่จะลงสนามเกมแรกในรายการคูป้าวอลเล่หรือตุรเคียคัพฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ด้วยการพบกับโบลูเบลิเยสเปอร์ วันที่ 21 ตุลาคม เวลา 20:30 น.ส่วนเตอร์กิชวอลเลย์บอลลีกจะลงสนามแรกด้วยการออกไปเยือนซิกอตาช็อปวันที่ 30 ตุลาคม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ